สวัสดีท่านผู้ชม มากับอุปกรณ์คูซีเบอร์เห็นไหมถุงมือซื้อมาสิบเก้าบาทใช้ดีที่ผายอ่ะมาท่านผู้ชม วันนี้นะผมจะมาสอนให้ท่านผู้ชมนะหลายๆคนนะ แม่เซียนไปเล่นนะดูคลิปผมเสร็จปุ๊บไม่ค่อยได้ซ้อมครับแต่ไปเล่นเลยครับเจ๊งไง เจ๊งดิครับ ผมอยากจะมาแนะนำในวันนี้ในการสอนเหลี่ยมแม่นนะครับให้ท่านผู้ชมนะตบจุดละสิบลูกครับ จุดละห้าลูกก่อนก็ได้อะแต่คุณผิดพลาดได้แค่สองครั้งนะห้าลูกอะนะครับเริ่มต้นเลยครับ เหลี่ยมที่หนึ่งนะฮะคุณก็ต้องเล็งนะครับจุดฟูครับเนี่ยห้าลูกครับ เนี่ยตบไปครับห้าลูกนะครับตบเหลี่ยมฟูนะครับห้าลูกระยะแค่หลุมกลางพอแล้วครับไม่ต้องแกเนี่ยแค่นี้ครับ นี่ครับเวลาตบไปก็อย่าลืมนะฮะดึงช้าส่งไวนะครับ ดึงช้านะครับส่งไว อย่างนี้นะครับครบห้าลูกก็พอนะครับต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นเหลี่ยม เจ็ดส่วนแปดนะขยับมานิดนึงเห็นไหมเนี่ยเจ็ดส่วนแปดนะครับ เนี่ยมันจะผิดพลาดบ้างก็ช่างมันนะครับแต่ก็ซ้อมไปเรื่อยนะครับเจ็ดส่วนแปด อ่าหนึ่งลูกเห็นไหมครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับให้มันครบห้าลูกนะครับเจ็ดส่วนแปดนะครับตั้งเองเลยเจ็ดส่วนแปดตั้งบ่อยๆจะได้รู้นะครับว่าอ๋อเจ็ดส่วนแปดประมาณนี้อ่าเนี่ยตั้งเองเลยนะครับ แล้วก็ตบไปนะครับให้มันได้ ห้าลูกนะครับเจ็ดส่วนแปดอีกแล้วเห็นไหมตั้งให้เป็นเจ็ดส่วนแปดนะครับดึงช้า ส่งไวเห็นไหมพลาดแล้วพลาดห้ามเกินสองลูกนะครับคุณต้องมีกติกาให้ตัวเองด้วยนะเจ็ดส่วนแปดนะครับ อ่าเห็นไหมเจ็ดส่วนแปดก็อาจจะแบ่งได้เจ็ดส่วนแปดเต็มเจ็ดส่วนแปดบางก็แล้วแต่นะครับ แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ อ่าเจ็ดส่วนแปดอีกแล้วนะครับฝึกบ่อยๆครับ อ่าพลาดสองลูกแล้วเอาใหม่นับใหม่นะครับห้าลูกห้ามพลาดเกิน ห้ามพลาดถึงสองลูกนะฮะพลาดได้ลูกเดียวนะครับ เจ็ดส่วนแปดครับห้าครั้งนะครับ อ่าตบมาเรื่อยๆครับให้คุณจำให้ได้นะครับเนี่ย เจ็ดส่วนแปดนะครับ เห็นไหมเราก็ต้องจำ จำเหลี่ยมเจ็ดส่วนแปดให้ได้นะครับเอาตั้งไว้ เจ็ดส่วนแปดคือมันไม่ตรงอะครับมันจะเบี้ยวนิดนึง อ่าแล้วก็จำไปอย่าลืมนะเวลาส่งคิวให้ดึงช้าแล้วก็ดันไปข้างหน้าแล้วหยุดไว้ครับอันนี้จะบางกว่าเจ็ดส่วนแปดนิดนึงนะครับ เห็นไหมแล้วก็ดันแล้วก็ค้างไว้นะครับแล้วก็ตบไปเรื่อยๆครับเจ็ดส่วนแปดอันนี้ฟู อ่าเห็นไหม ต่อไปเป็นไรต่อไปเป็นสามส่วนสี่ใช่ไหมพอเจ็ดส่วนแปดเสร็จปุ๊บเราก็ตบสามส่วนสี่บ้างนะครับฝึกแบบนี้ครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับจำเป็นไหมลูกจะต้องอยู่จุดอะ ไม่จำเป็นครับจำเป็นแค่ว่าสายตาเราอะจะต้องมองแล้วเป็นสามส่วนสี่ให้ได้นะครับ เนี่ยเราต้องมองครับ อ่านี่ไกลนะยากนะเห็นไหม ไกลนะเวลาวัดวัดไงสามส่วนสี่ก็เนี่ยวัดเข้าชิ่งครับแล้ววัดเอานี้เห็นไหมคืบหนึ่งคือสามส่วนสี่นี่คืบกว่าคือห้าส่วนแปดใช่ไหมครับลูกนี้ห้าส่วนแปดไม่เอาเอาสามส่วนสี่เราต้องฝึกสามส่วนสี่เพราะลูกมันไกลชิ่งใช่ไหมเนี่ยสามส่วนสี่ครับ เนี่ยมองไปนะครับ จะเห็นว่าปลายคิวชนชิ่งนะครับห่างคืบหนึ่งเนี่ยสามส่วนสี่นะครับ วิธีวัดชิ่งนะครับ อ่าเราแทงสามส่วนสี่อันนี้มันระยะไกลมันจะยากไปหน่อยก็ขยับเข้าไปใกล้ครับนี่ ขยับเข้าไปใกล้แล้วเราก็วัดให้ได้สามส่วนสี่เห็นไหมเวลาวัดก็วัดนี่ครับเห็นไหม ขาวตรงเขียวแล้วคิวไปหาชิ่งเห็นไหมห่างคืบหนึ่งคืบหนึ่งคือสามส่วนสี่อ่านี่คือวัดชิ่งนะครับถ้าวัดลูกก็นี่ครับ เห็นไหมขาวตรงหลุมเลยเห็นไหมเห็นป่ะห่างลูกหนึ่งก็ประมาณสามส่วนสี่ครับอ่าลูกนี้ก็ประมาณสามส่วนสี่นะครับก็ฝึกไปครับประมาณห้าลูกนะครับ ห้าลูกนะครับดึงหลัง หยุดหลังนะครับแล้วก็ <coughs> ดันไปนะครับนี่ครับหยุดหน้านะหยุดหลังแล้วก็ดันออกไปครับ ผิดพลาดเอาใหม่ให้มันครบห้าลูกต้องผิดพลาดได้แค่ครั้งเดียวนะครับผิดไปแล้วหนึ่งนะลงหนึ่งนะเหลืออีก เหลืออีกสี่ลูกเอ้ยเหลืออีกสามลูกนะครับ อ่าอีกสามลูกอ้าวเหลืออีกสองลูกคุณก็ต้องตบให้ลงนะอีกสองลูกสามส่วนสี่หมดเลยนะครับ มีประโยชน์มีประโยชน์แน่นอน นะเนี่ยตั้งไว้จำให้ได้สามส่วนสี่ประมาณไหนนะครับ นี่ตั้งเองต้องรู้เลยว่าอ๋อนี่สามส่วนสี่ แทงไป <coughs> ผิดไปลูกนึงไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าผิดสองลูกไม่ได้ผลละ ไม่ได้แล้วนะผิดสองลูกอ่ะ อ่าห้าลูกครบนะผิดไปลูกเดียวก็โอเคนะครับนี่คือสามส่วนสี่นะครับ สังเกตจุดให้ดีนะครับ <coughs> เอาต่อไปเป็นไร เป็นห้าส่วนแปดบ้างเนาะห้าส่วนแปด ห้าส่วนแปดตั้งนี้ก็ได้หลุมกลางก็ได้ครับเนี่ย ตั้งนี่ หลอกตาไหมห้าส่วนแปดเนี่ย ห้าส่วนแปดนะครับ วัดไปหาชิ่งเห็นไหมชิ่งห่างคืบนึงเนี่ยคืบนึงลงนี่เนาะ คืบครึ่งลงนี่คืบครึ่งคือห้าส่วนแปดเพราะหนึ่งคืบคือสามส่วนสี่ ถูกไหม ถ้าคืบครึ่งห้าส่วนแปดถ้าสองคืบครึ่งใบนะครับอันนี้คือห้าส่วนแปดครับ อ่าแล้วก็แทงไปครบห้าลูกนะครับ <coughs> ห้าลูกผิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับครั้งที่สองเอาใหม่นะครับ อ่านี่ครับห้าส่วนแปด ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ห้าลูกห้าลูกห้าลูกนะครับทีละเหลี่ยมทีละเหลี่ยมนะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับเดี๋ยวก็ได้นะเอานี่ห้าส่วนแปดใช่ไหมครับตั้งให้ได้ห้าส่วนแปด เอากระชอกออกมาไม่ได้นะครับ แรงเกินก็ไม่ได้นะครับต้องน้ำหนักดีๆนะครับ ห้าส่วนแปดนะครับ ดึงช้านะครับ ส่งไวเห็นไหมครับเอาอีกลูกนึงใช่ไหมใครบอกว่าเฮียจำไม่ได้ <laughs> ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับนี่ห้าส่วนแปดลูกสุดท้ายเนาะ อ่าห้าลูกพลาดลูกหนึ่งถือว่าใช้ได้นะครับห้าส่วนแปดเอาต่อไปครึ่งใบบ้าง สามส่วนสี่ไปแล้วเจ็ดส่วนแปดไปแล้วสามส่วนสี่ไปแล้วห้าส่วนแปดแล้วนี่ครึ่งใบครับนี่ ครึ่งใบรู้ได้ไงนี่ครับวัด เห็นไหมชมพูตรงชิ่งเนี้ยหนึ่งคืบนี่สองคืบ เห็นปะ หนึ่งคืบลงนี่สองคืบลงหลุมพอดีอาจจะโดนจมูกนิดนึงนะครึ่งใบครับ อาจจะโดนไอ้เหี้ยเห็นไหมโดนจมูกพอดีทำไม เพราะครึ่งใบมันจะกว้างไงเราก็ต้องฝึกเอาพลาดไปลูกแล้วนะ อีกสี่ลูกห้ามพลาดนะ หนึ่ง อ่า ไปเรื่อยๆนะครับ ครึ่งใบอีกแล้ว ห้ามพลาดอีกแล้วนะครับ อ่าพลาดอย่างนี้เอาใหม่เลยฮะนับใหม่เลย นับใหม่เลยครับ ครึ่งใบ ประมาณนี้นะครับครึ่งใบต้องได้สองคืบนะครับ วัดจากชิ่งแล้วต้องได้สองไอ้เหี้ย ไม่ผ่านนะครับห้าลูกผิดได้แค่ครั้งเดียวนะ เอาเหลี่ยมอื่นบ้างเอา มุมอื่นบ้างเพราะว่ามันใกล้ตาอาจจะเบลอๆนะครับ อ้าวลูกนี้อะไร หนึ่งคืบคืบกว่านี่ห้าส่วนแปดไม่เอาเอาครึ่งใบ อ่านี่ครับสองคืบเห็นไหม นี่หนึ่งคืบสองคืบลงหลุมพอดี ถ้าวัดตรงนี้ก็ตกลูกที่สามอ่า ก็ได้แล้วครึ่งใบ ครึ่งใบนี่ <coughs> ห้ามพลาดเลยเอ้ยไม่ใช่พลาดได้ไม่เกินสองครั้งไม่เกินหนึ่งครั้งพูดเหี้ยอะไรไม่รู้ ห้าลูกก็พลาดได้ไม่เกินหนึ่งครั้งนะครับ ครึ่งใบ สองลูกไปแล้วนะครับฝึกไปเรื่อยนะครบห้าลูกเมื่อไหร่ท่านผู้ชมผ่านแล้วครับ อ๋อครึ่งใบ ลูกสุดท้าย อย่าพลาดนะครับ พูดได้ง่ายห้าครั้งพลาดได้ครั้งหนึ่งอ่ะเอาพลาดไปแล้วหนึ่ง เอาครั้ง พลาดไปหนึ่งแล้วเห็นไหม กูก็มั่วชิบหาย ครึ่งใบครับดึงช้านะครับส่งไว สองครั้งเรียบร้อยเอาใหม่ครับครึ่งใบเป็นลูกยากสำหรับผม ท่านผู้ชมไปฝึกตามนี้นะครับ <coughs> เอาละ หลังจากเราฝึกอย่างละสิบอย่างละห้าลูกห้าลูกได้แล้วแล้วก็เพิ่มเข้าไปครับสิบลูกเลยคราวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้จดจำได้นะท่านผู้ชมนะถ้าท่านผู้ชมไม่ฝึกไม่ได้นะ ทนนะต้องอดทนนะท่านผู้ชมต้องฝึกซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ยเพื่อให้จดจำได้เงี้ยสมมติผมเดินมาปุ๊บผมมองปุ๊บผมรู้เลยไอสัตว์นี่ครึ่งใบ ครึ่งใบแน่ๆบวกหนาบวกละบางก็แล้วแต่เราแต่เราต้องรู้ว่ามันประมาณ ครึ่งใบ เพราะเราฝึกจนชินนะครับ ฝึกจนชินเอาลูกไกลบ้างอ่ะ ลูกไกลบ้างพอเราฝึกจนชินปุ๊บเราจะจำมันได้ครับเนี่ยเราก้มไปปุ๊บเราจะรู้แล้วเฮ้ยไอ้ที่นี่หนาวครึ่งใบนี่หว่าอ่าใช่ครับหนาวครึ่งใบอะไรห้าส่วนแปดนะครับ ห้าส่วนแปดทุย เหี้ยกล้องก็ต่ำลงต่ำลง แป๊บนึงนะฮะเห็นเหี้ยอะไรเปล่าว่าถ่ายไปเมื่อกี้เออเห็นนะ <laughs> กล้องแห้ง ตกจากหัวไปเรื่อยๆนะครับ ส้นตีนจริง โทษทีโทษที ผมก็ไม่ได้แม่นนะท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้แม่นเลยเลยนะครับเพียงแค่รู้วิธีนะครับท่านผู้ชมก็ ฝึกตามผมนะนะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับมันค่อยๆดีขึ้นนะมันไม่ใช่ฝึกวันนี้พรุ่งนี้เก่งนะเว้ยมันเป็นการฝึกฝนวิทยายุทธนะมาโท อ่าแล้วก็วัดไปครับ หนึ่งคืบอ้าวอันนี้มันคืบกว่า คืบกว่าคืออะไรห้าส่วนแปดนะครับถ้าสามส่วนสี่ไม่ลงนะ อ่าเท่าห้าส่วนแปดนะครับ ฝึกไปครับมีอะไรก็ฝึกเข้าไปครับ ฝึกจนจำได้ใช่ไหมถ้าคุณฝึกอย่างเหลี่ยมละห้าลูก เหลี่ยมละห้าลูกเหลี่ยมละสิบลูกเนี่ยเดี๋ยวคุณจำได้เองครับมันจะขึ้นสมองไปเองนะ เนี่ยมันจะขึ้นสมองไปเองครับคราวนี้คุณก้มปุ๊บคุณจะรู้เลยบางทีไม่ต้องอ่านเหลี่ยมบางทีเจอแบบลูกใกล้ๆอย่างเงี้ยเบอร์นะเนี่ยเนี่ยเบอร์ตบดำลูกเนี้ย เอาเหี้ยเหลี่ยมเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเหลี่ยมเหี้ยอะไรเนี่ยอ้าวแต่ถ้าคุณฝึกบ่อยๆคุณจะรู้แล้วแม่งประมาณครึ่งใบว่ะ <coughs> เห็นไหมพอคุณจับเหลี่ยมครึ่งใบได้เดี๋ยวมันง่ายเลย นะค่อยๆฝึกไปครับ ค่อยๆฝึกไปนะสำหรับคลิปนี้ <coughs> ผมน่าจะมาบอกท่านผู้ชมเท่านี้เพราะว่าหลายคนบอกโอ้โหแทงเท่าไหร่ก็แทงไม่แม่นจำจุดคุณหนึ่งหนึ่งเลยนะคำคำตอบ คำตอบของผมนะข้อหนึ่งคือคุณจะต้องรู้เหลี่ยมตบทั้งหมดก่อนนะครับสี่เหลี่ยมตบสี่เหลี่ยมเช็ดคุณต้องรู้ก่อน คุณเข้าไปดูครับสี่เหลี่ยมตบสยบมาร นะครับสี่เหลี่ยมเช็ดเนี่ยทั้งทั้งหมดแปดเหลี่ยมเนี่ยคุณต้องรู้พอคุณรู้เสร็จคุณไม่ต้องไปแทงอย่างอื่นละถ้าคุณก้มไปปุ๊บเอาหนึ่งประมาณนี้มันประมาณเจ็ดส่วนแปดคุณก็ต้องแทงไปเลยครับจุดเจ็ดส่วนแปดครับ เห็นไหม <coughs> เวลาอ่านมันก็ถ้าเหลี่ยมตบมันมีแค่สี่เหลี่ยมนะเหลี่ยมตบมีแค่สี่เหลี่ยม ถูกไหม เหลี่ยมเช็ดก็มีแค่สี่เหลี่ยม ผมก็สอนได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเจอลูกตบอ่ะคุณก็อ่านแค่สี่เหลี่ยม ตัดไปทีละเหลี่ยมอ่ะลูกนี้เกือบเที่ยงอ้าวตัดไปเลยใช่ไหมสามส่วนสี่ไม่ใช่แล้ว ถือว่าห้าแปดครึ่งใบก็มันก็ไม่ใช่แล้วมันคืออะไรไม่ฟูก็เจ็ดส่วนแปด ถูกไหมมันตัดตัดลงไปเรื่อยๆนะครับอ่าเขียวลูกนี้อ่ะ เจ็ดส่วนแปดใช่ไหมไม่ใช่ตัดทิ้งต้องเป็นสามส่วนสี่ไม่ก็ห้าส่วนแปดถูกไหมถ้าแคบลงมาก็เป็นสามส่วนสี่ก็แทงสามส่วนสี่ไป <coughs> เห็นไหมคุณต้องรู้จุดก่อนผมให้ขึ้นจุดมาคุณคุณอ่านจุดที่ผมสอนนะทั้งหมดสี่เหลี่ยมตบนะครับจุดอะนะนั่นคือจุดตบส่วนเรื่องการอ่านเหลี่ยมเป็นอีกเรื่องนึงการอ่านเหลี่ยมผมสอนเยอะแยะหมดละแต่จุดตบนี่คือจุดเดียวกันครับ คือคุณเข้ามาในบทเรียนของผมเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าจุดตบแม่งจุดเดียวกันหมดนะครับไล่ไปเลยครับเจ็ดส่วนแปด สามส่วนสี่ ห้าส่วนแปดครึ่งไวนี่คือจุดตบทั้งหมดสี่เหลี่ยมตบนะครับถ้าเกิดคุณใช้กลางขาวคุณก็ตบตามเส้นนั้น นะเอากลางขาวนะเอาจุดนะไปโดนนะกลางขาวไปโดนตามจุดที่ผมบอกแต่ถ้าเกิดคุณใช้ขอบขาวคุณก็เอาขอบขาวไปโดนตามจุดที่ผมบอกคุณเห็น กราฟิกไหมน่ะขอบขาวโดนเส้นตรงนั้นนะใช่ไหมเส้นซ้ายขวาคือเส้นสามส่วนสี่ ง่ายๆครับเส้นซ้ายขวาคือเส้นสามส่วนสี่ถ้าท่านผู้ชมเอาขอบขาวไปโดนตรงเส้นนั้นมันก็คือตำแหน่งนั้นนะครับเนี่ยอย่างตำแหน่งเนี้ย สามส่วนสี่บางถูกไหมก็คือประมาณห้าส่วนแปดคุณก็เอาขอบขาวยัดเข้าไปตรงนั้นครับเนี่ย เลยสามส่วนสี่ไปหน่อยนึง เห็นไหมมันก็เป็นห้าส่วนแปด มันง่ายนะแต่ว่าคุณต้องฝึกนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมสอนเนี่ยอยู่บนพื้นฐานในการปล่อยคิวตรงและไม่กระแทก นะครับคุณจะต้องฝึกการออกหมัดก่อนนะฮะคือหมัดของคุณจะต้องไม่กระแทก และตรงนะครับ ไม่กระแทกและตรงนะคือดันนะดึงค้างดันทะลุแค่นั้นเองครับเนี่ย หยุดหน้าใช่ไหม ดึงมาค้างไว้หยุดหลังใช่ไหมดันและทะลุครับ แล้วคุณก็นิ่งไว้นะฮะนิ่งไว้เห็นไหมเนี่ยค่อยลุกคุณจะปุ๊บลุกดึงกลับลุกมันไม่เอานะครับค้างแล้วก็ลุก ใครชอบรายการอย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับตามไปที่บัญชีนี้วิโรจน์แซ่ลืมธนาคารกรุงเทพนะครับ เห็นน้องๆหลายคนไงห้าวชิบหายเลยท่านผู้ชม คือมันดูคลิปผมเสร็จมันก็ดูอะแล้วก็ซ้อมนิดๆหน่อยๆก็ไปเล่นเลยอะโอ้โห คือวิชามันต้องมีการฝึกฝนนะครับจนเชี่ยวชาญนะฮะมันถึงจะเกิดผลไงใช่ไหม อันนี้มึงไปถึงมึงลุยไปเลยโอ้โหชิบหายแล้ว มันก็สั่นดิเราต้องเอาสี่เหลี่ยมตบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ พอได้สี่เหลี่ยมตบจุดสี่เหลี่ยมนี้เสร็จปุ๊บก็มาฝึกอ่านเหลี่ยมว่าจะเอาอ่านแบบไหนจะอ่านแบบวัดชิ่งจะอ่านแบบเข็มนาฬิกาจะอ่านแบบ วัดลูกมันมีหมดอะผมสอนหมดแล้วนะครับ ผมสอนหมดแล้วคุณก็ต้องไปศึกษาเอานะครับ ศึกษาเอานะครับผมไม่เก่งนะผมเล่นสนุกนะไม่เก่งเลยครับ ผมแค่รู้วิธีแทงนะครับท่านผู้ชมก็ไปฝึกตามที่ผมสอนนะครับตัวผมเองนะโอ้โหผมบอกตรงนะผมเล่นสนุกไม่เก่งเลยครับ นะ เนี่ยผมแทงลงที่ไหนอ่ะผมแทงไม่ลงนะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องเก่งกับผมแน่นะครับผมนี่แบบโอ้โหแย่ส่วนตรงสายตาไม่ได้เรื่องนะครับ แต่ผมแค่รู้วิธีนะครับอย่าลืมนะฮะ ฝึกสี่เหลี่ยมตบเยอะๆนะครับแล้วก็ฝึกการดึงคิวดันคิวให้มากที่สุดนะครับให้มากที่สุดนะฮะแล้วท่านผู้ชมก็จะเก่งไปเองครับ เนี่ยไม่ได้เห็นไหม เพราะอะไรมันจะมีสาเหตุหลายๆอย่างครับหนึ่งดึงช้าเอ้ยดึงไวไม่ค้างฮะดึงไวไม่หยุดหลังเลยอย่างเงี้ยนะครับดึงไวปุ๊บไม่หยุดหลังเลยนะครับกระแทกอีกต่างหากก็ไม่ลงอีกต่างหากนะครับก็ต้องหยุดหน้าใช่ไหมหยุดหลัง นิ่งอย่างนี้จะลงนะครับแต่ถ้าเร็วๆแบบเมื่อกี้โอ้ยาก เนี่ยถ้าเร็วๆอย่างเงี้ย โอ้โหมันจะลงให้กูไหมนะไม่ไม่หยุดหลังเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณฝึกนะฮะไปเรื่อยๆนะครับคุณจะจำจังหวะในการแทงได้นะ หยุดหน้าใช่ไหมแล้วคุณจำจังหวะได้คือหยุดหลังแล้วนิ่ง หยุดหลังแล้วนิ่งแล้วปล่อยคิวค้างไว้อย่างเงี้ยโอกาสลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือคุณอ่านเหลี่ยมผิด แต่ถ้าคุณปล่อยคิวได้แบบนี้แล้วนะโอ้โห มันจะแม่นนะครับนะผมไม่เก่งนะผมบอกก่อนนะผมเล่นสนุกไม่เก่งเลยครับผมไม่เคยได้ถ้วยไม่เคยได้แชมป์ไม่เคยลงแข่งทั้งนั้นนะครับแต่ผมแค่รู้นะครับผมก็เอามาสอนท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยจำจังหวะให้ได้นะครับยึบ ชึบนะฮะเหมือนกับเราง้างหนังสติ๊กอะนะเหมือนเรายิงธนูอะเหมือนเราปาลูกดอกอะเหมือนหมดนะครับต้องง้าง ต้องดึงมาง้างไว้อย่าแบบดึงมาแล้วไปเลยนะครับถ้าเกิดคุณสมมติผมดึงมาแล้วไปนะมันจะเป็นอย่างนี้ส่วนมากนะ เห็นไหมดึงมาแล้วไปเลยอย่างเงี้ยโอกาสลงมันน้อยนะครับมันน้อยจริงๆ จะต้องค้างครับฝืนให้ได้นะท่านผู้ชมค้างสักหน่อยอะ ไม่ถึงสองวิหนึ่งวิก็ยังดีครับต้องค้างครับนิ่งไปคือทำให้คิวกับกล้ามเนื้อมันหยุดให้ได้อะครับถ้าเกิดคุณปล่อยให้กล้ามเนื้อมันสวิงนะ อ่ะคุณอาจจะแม่นแต่คุณเดินตัวไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณจะเดินตัวไม่ได้เลยนะครับอ่ะผมจะตบช็อกกินเขียวนะคุณจะเดินตัวแบบนี้ไม่ได้นะครับหยุดหน้าหยุดหลัง เนี่ยคุณจะเดินตัวอย่างเงี้ยไม่มีทางเลยเพราะว่าคุณใช้ กล้ามเนื้อที่ดึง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 ยืดไปยืดมาใช่ไหมเนี่ยผมจะสกรูกินดำนะแต่ผมดึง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 อย่างเงี้ยนะไม่หยุดหลังนะ เป็นไงครับมันไม่ได้นะ มันไม่ได้ครับอ่า ตรงกันข้ามอ่ะผมจะกินดำนะผมแทงเหลืองเนาะผมก็เดินหน้านิดนึงครับกดไปที่ C ครับหยุดหลังอะ เห็นไหมขาวกินดำสวยไม่ลงช่างมันนะผมไม่แม่นเห็นไหมเพราะนี้คุณจะเดินตัวได้น้ำหนักคุณก็มานะครับ น้ำหนักคุณจะมาเลยล่ะขอให้คุณหยุดหลังอะนะครับ ตบแดงกินเหลืองอ่ะ เห็นไหมกดที่ C ก็ได้ครับต่ำกว่า C ไปนิดนึงครับซ้ายซ้ายขวานิดนึงนะฮะจากนั้นคุณก็หยุดหลังครับ เห็นไหมหยุดหลังครับเพื่อเลือกน้ำหนักแล้วก็เลือก control แล้วก็จิ้มออกไป แค่นี้ แต่ว่าคำว่าแค่นี้ของผมเนี่ย ไอสัตว์มันยากในการฝึกนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อคนเราโอ้โห มันต้องฝึกนานนะกว่ากล้ามเนื้อจะจำจังหวะที่จะหยุดได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ค่อยใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบร้อนครับวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องได้ค่อยหยุดไปฮะ หยุดหน้าใช่ไหมดึงมาหยุดหลังนับหนึ่งถึงสองครับหนึ่งสอง ดันออกไปนะฝึกง่ายๆเลยหยุดหลังหนึ่งสองดันออกไปโอเคเนาะวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะเดี๋ยวลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับคุณฝึกตามผมนะ น้องๆก็ฝึกอย่าใจร้อนอย่าเพิ่งลงลงยุทธจักรนะอย่าเพิ่งลงมาในยุทธภพนะครับคุณต้องฝึกวิชาช่ำชองก่อนนะแล้วคุณถึงจะ ลุยได้นะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ สวัสดี